ประนมหัตถ์นมัสการ ประสานเนื้อกล่าว ไหว้พระ ไหว้เจ้าเป็นเดชมงคลชัย ไหว้ พระอินทร์ พระพรหม ไหว้พระยม พระกาฬ ไหว้ปู่อิศวรเหนืออาสน์ บนเขาไกรลาส สิงขรไหว้พ่อนารายณ์ ศรีกรประนมกรผู้เป็นใหญ่ ไหว้ปู่ฤาษีโคดม ลูกประนมไหว้ทั่ว ไหว้ปู่ฤาษีตาวัว ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีไกรลาส องค์จอมปราชญ์เกรียงไกร ปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีตาวัว ปู่ฤาษีนารอดที่เป็นยอดตำรับ อัญเชิญมาประทับในการพิธีทั้งบรมครูพ่อปู่นารายณ์ ลูกขอวิงวอนไหว้น้อมจิตเชิญมา ปู่เฒ่าชะแล ปู่แก่ชรา ขอเชิญปู่มาลงสู่การพิธี องค์พ่อแก่พ่อพระกาฬ น้อมเชิญญาณในวันนี้ จอมมุนี ปู่ฤาษีขอบารมีเสด็จมา น้อมไหว้แม่โพสพ แม่ธรณี แม่พระคงคา แม่อัคคี แม่พระพลาย น้อมไหว้คุณบิดรมารดาให้ท่านมาประเกศ คุณครูพระคเนศ พระพิฆเนศ ครูปัญชเวท ครูปัญชวาท พระคุณอากาศ คุณอักขระอักษรไทย ไหว้พระภูมิเจ้าที่ แม่พระธรณีเจ้าทาง ไหว้แม่ย่านางที่อยู่ในพงไพร น้อมไหว้แม่โพสพ แม่ธรณี แม่พระคงคา แม่อัคคี แม่พระพลาย น้อมไหว้คุณบิดรมารดา ให้ท่านมาประเกศ คุณครูพระพิฆเนศ พระพิฆเนศกราบอาราธนา องค์พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณของบิดามารดาอาจารย์ มาปกเกล้าปกกระหม่อมอัญเชิญ องค์อมรินทร์พ่อพระอินทร์พระพรหมมาประทับบ่าซ้าย ปู่นารายณ์ประทับบ่าขวา เสด็จแม่พระคงคามาเป็นน้ำลาย แม่พระพลายมาเป็นลมปาก ปู่นาคีนาคา องค์นาคราชมาเป็นสร้อยสังวาล พ่อพระกาฬมาเป็นกล่องดวงใจ เชิญท่านมาเร็วไว ในการวันนี้ ยสะพราหมณ์ประกอบพิธีให้เป็นเดชเดชะบารมี ในการพิธีขอให้เป็นมงคลด้วยเทอญ